ก็เหยื่อที่เราจะใช้วันนี้นะครับ เราจะใช้เป็นเหยื่อของน้าแจ็คกี้นะ Sonic X นะครับ อันนี้เป็นรูปร่างมันก็จะเป็นโซนิกนะเนี่ยเจ้าโซนิกอะที่เป็นการ์ตูนเรานี่นะครับ แต่ดูดิสีใหม่อะสีแบบกิจกรรมเขาสวยจัดอะ นั่นไง นี่ไงมาแล้วมาแล้ว อยู่ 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 กัดไม่โดน ไม่อยู่ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ โอ้โห ค่อยๆขอมาไม่เอาเลย โอ้โหอะไรวะนี่ <laughs> โอ้ อยู่ นี่ครับ อันนี้ช่อนนานะนี่ช่อนนา <laughs> กัดกบเต็มปากเลยครับ ตัวนี้ผมส่งแป๊บหนึ่งนะครับ ลึกเลยนะดูดิ